Tristeza, por favor vai embora, minha alma que chora está.
บทนี้มีชื่อว่า Layer Basic นะครับ เป็นการทำงานง่ายๆ เกี่ยวกับเรื่องของ Layer Panel ใน Photoshop นะครับ ผมจะถือว่าคุณไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลยเกี่ยวกับ Layer ดังนั้นเนี่ย ในการทำงานทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้จะเป็นการพูดถึงอย่างคร่าวๆ แล้วก็การใช้งานที่ค่อนข้างพื้นฐานมากจริงๆนะครับ คุณจะได้เข้าใจถึงการทำงาน layer ทั้งหมดว่าทำให้คุณทำงานได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นกว่าการไม่มี layer อย่างไรนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นช่างภาพเพียงอย่างเดียวนะ คือคุณทำงานเกี่ยวกับวาดภาพหรือตัดต่อ retouch อะไรเงี้ย คุณก็ต้องใช้ layer นะครับใน Photoshop เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าในคลิปวิดีโอนี้การใช้งาน layer จะทำให้คุณทำงานได้ดีขึ้นอย่างไร และคุณจะเข้าใจคอนเซปต์โดยรวมของการใช้ layer ได้อย่างไรนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับคุณจะได้เห็นประโยชน์จากการใช้งาน layer ใน Photoshop ซึ่งผมคิดว่าเป็นระบบที่ทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมี อ่าไงอะความสามารถในการจัดการส่วนต่างๆได้นะครับ อย่างเต็มรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ อันดับแรกนะครับให้ผมผมจะกดปุ่ม B นะครับเพื่อเปลี่ยนเป็น brush mode หรือว่าโหมดพู่กันนั่นเองนะครับ หรือว่าคุณจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยที่ toolbar นะฮะ แล้วก็เลือกเราจะเลือกสีในการระบายตรง foreground คือสีอ่าสีตัวอักษร มันจะมีสีพื้นหลังกับสีตัวอักษร หรือว่าสีที่ใช้ในการระบายด้านหน้าอะไรเงี้ยนะครับ อย่างสมมุติเวลาเราเลือกตัวอักษรอ่ะมันก็จะมีสีตัวพื้นหลังของมันอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะใช้สี foreground อ่ะเป็นสีดำนะครับ กดสีดำ ผมเริ่มระบายหน้าตัวเองนะครับ <coughs> โดยการใส่หนวด แล้วก็ วาดอะไรลงไปก็ตาม จากนั้นผมจะทำการลบ โดยที่ถ้าเกิดเรายังไม่มีเรื่องของ layer มาใช้งานอะไรเลยเนี่ย เวลาผมเปลี่ยนเป็นยางลบนะครับ หรือกดปุ่ม E นะครับ เข้า erase mode เลือกเลือกขนาดโดยการใช้ปุ่มเปิดปิดปีกานะครับ ตัวพู่กันก็เหมือนกัน ตรงนี้คุณยังไม่ต้องไปยุ่งนะครับ เพราะว่า เรายังไม่ได้พูดถึงอุปกรณ์พวกนี้อย่างละเอียดในตอนนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นยางลบนะครับ แล้วก็ค่อยๆลบนะเห็นไหมครับว่ามันกินพื้นที่ เดียวกันไปนะฮะ เนี่ยคือข้อเสียของการไม่มี layer นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าผมใช้ layer นะครับ โดยการกด Command Shift N นะครับ ตรงนี้คือ layer นะครับ ที่คุณเห็นเนี่ยคือ layer panel นะครับ ผมจะลากมาให้คุณเห็นนะครับ <coughs> กด Command Shift N เพื่อสร้าง layer ใหม่แบบเปล่าๆขึ้นมานะครับ เนี่ย มันจะมี layer เมื่อผมอยากทำงานกับ layer ไหน ผมก็แค่คลิกบน layer นั้นแล้วก็วาด สมมติว่าผมมี layer นี้ ก็เหมือนกับเรามีกระดาษแผ่นใสๆอีกหนึ่งใบมาวางทับรูปนี้เอาไว้ ต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะต้องการวาด ผมก็ทำอย่างเดิมอีกครั้งนะครับ คราวนี้ นะฮะ ก็วาดไปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการจะแก้ไขในส่วนของอที่เราวาด หรือต้องการปรับแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยเท่านั้นนะครับ ก็มาที่ erase เหมือนเดิมแล้วก็ลบนะครับ เห็นไหมครับว่า คราวนี้ปัญหาของการ ลบสิ่งที่เราเพิ่มเติมมาเมื่อกี้เนี่ย ทำได้อย่างสมบูรณ์และไม่ไปทับภาพเดิมด้วยนะครับ นี่ก็คือประโยชน์ของการใช้งานเลเยอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้อย่างสมมุติว่าผมจะวาดหนวดนะฮะ วาดหนวดที่เลเยอร์เนี่ยครับเนี่ยผม double click เปลี่ยนชื่อเป็นหนวดก็ได้นะครับ จากนั้นผมคลิกมาอีกเลเยอร์หนึ่งนะครับ ชื่อว่าแว่นนะครับ แล้วผมก็คลิกที่เลเยอร์นี้แล้วผมก็วาดแว่นลงไปนะฮะ <coughs> จากนั้นเวลาผมจะลบผมจะจะลบเฉพาะเลเยอร์หนวดเนี่ย ผมก็คลิกที่หนวดนะครับ แล้วก็ลบนะครับ เท่านั้นเอง โดยที่ไปลบแว่นกับอะไรก็ไม่เกิดผล เพราะว่าผมใช้เลเยอร์นี้อยู่ใช่ไหมครับ หรือผมจะลบเลเยอร์แว่นก็ทำอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผมเพิ่มเลเยอร์หนวด <laughs> ผมก็วาดหนวดไป เห็นไหมครับว่าเลเยอร์ที่อยู่ด้านบนสุด Photoshop เขาจะเข้าใจว่ามันอยู่บนสุดของภาพ คือเหมือนมันมีภาพสามอันซ้อนทับกันอยู่ตอนนี้นะครับ โดยที่เราสามารถที่จะเลื่อน เอาว่าอันไหนไว้บนอันไหนไว้ล่างก็ได้โดยการคลิกลากนะครับเนี่ยยกเว้น background เพราะว่า background มันจะต้องมีสักอันหนึ่งในงาน Photoshop มันจะต้องมี background คือต้องมีสักหนึ่งเลเยอร์นะครับ มันจะไม่มีเลเยอร์ไม่ได้ไม่งั้น คุณก็จะทำงานไม่ได้นะครับ แต่เราก็มีวิธีเอาออกได้โดยการคลิกตรงแม่กุญแจออกไปเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆ ที่คุณได้เห็นว่าระบบเลเยอร์เริ่มเข้ามามีบทบาทในการทำงานภาพของคุณ แล้วคุณจะทำภาพได้อย่างแบบสุดจินตนาการเลยแหละในการใช้งานเลเยอร์นะครับ แล้วพบกับผมได้ใหม่นะครับในคลิปถัดไปสวัสดีครับ